ธรรมชาติแห่งจิตหรือธาตุบริสุทธิ์นี้ธาตุที่มันไม่ได้เป็นอะไรเลยนี้มันมีอยู่แล้วมันบริบูรณ์อยู่แล้ว ไม่ต้องไปสร้างขึ้นมาไม่ต้องไปฝึกฝนให้มันมี ผู้ที่ไปปฏิบัติ คือใคร มันก็มีแต่นามธาตุนี่แหละ รูปธาตุนี่แหละที่มัน ปรุงแต่งอยู่ตลอด มันก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละที่มันเกิดตราบใดก็ตามที่ยังสอนให้ปฏิบัติอยู่นั่นหมายความว่ากำลังสร้างสภาวะทุกข์ ให้มันเกิดขึ้นมา พระพุทธเจ้าจึงบอกว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่ดับไป นอกนั้นมันไม่มีอะไรเกิดหรอกนอกนั้นมันไม่มีอะไรดับสักอย่างหรอก มีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่สอนให้กันเดิน ทุกข์ทั้งนั้นแหละที่ให้นั่งอยู่นั่นนะ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละที่ต้องใส่ชุดไปรักษาไปแบกการปฏิบัติมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยที่ปฏิบัติอยู่นั่นนะ บรรลุธรรมแล้วไง บรรลุธรรมแล้ว กลับสอนให้คนอื่นเล่นกับทุกข์ สอนให้คนอื่น เกิดอยู่ในวัฏฏทุกข์สอนให้คนอื่นมืดบอด อวดตัวอวดตนว่าธรรมะเป็นแบบนั้นแบบนี้อัศจรรย์อย่างนั้นอย่างนี้ ประหนึ่งว่าเสียงที่อ้าปากอยู่นี้มันมีตัวมีตนอยู่จริงๆอย่างนั้นแหละ มันมีอยู่จริงซะที่ไหน เสียงที่พูดนี้มันมีอยู่จริงซะที่ไหน ถ้ามันไม่มีอยู่จริงไปสอนให้เขาเดินสอนให้เขานั่งทำไม มันมีใครไปเดินมันมีใครไปนั่ง ไปเห็นว่านั่นเป็นคนเหรอ ไปเห็นว่าเขามีกิเลสเหรอไหน คนอยู่ตรงไหน มันก็มีแต่ไอ้เสียงนี่แหละมันให้ค่าอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอ และไอ้เสียงนี่แหละคือทุกขสัจไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอว่ามีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยที่มันเกิดขึ้นทำไมไม่ชี้ให้เขาเห็นว่านี่แหละคือทุกขสัจ ก็ที่เดินอยู่นั่นแหละคือทุกขสัจก็ที่นั่งอยู่นั่นแหละคือทุกขสัจ ก็ที่บำเพ็ญบารมีทำสมาธิทั้งหลายนั่นแหละคือทุกขสัจ ทำไมไม่ชี้เขาเห็น ไม่มีปัญญาหรือ เมื่อไม่มีปัญญา จึงเหยียบย่ำพระสัทธรรม ทำลายพระศาสนาประกาศธรรมที่เป็นอวิชชาให้โลกได้ฟัง